สวัสดีจ้า พบกับช่องครอบครัวเจริญนะจ้าเนาะ มาเบิ่งแม่แก้วตา มื้อนี้แม่แก้วตาเฮาได้กินหัวอาหาร เอาหัวอาหารมาให้เขากิน เขาจะกินหัวอาหารคำหนึ่ง เขาจะไปกินหญ้าอีกคำหนึ่งเด้อนี่ แก้วตาบ่คือหมู่กิน เขาจะมาดูดกินหัวอาหารแบบนี้ เห็นบ่ เขามาดูดกินหัวอาหารคำหนึ่งเขาจะไปเล่มหญ้า หาเล่มหญ้า ผสมกัน <laughs> กินไปกินดีๆแม่ลูกเหี่ยมันหรอ อยู่บ้านนอกเฮาอยู่สุรินทร์บุรีรัมย์เฮาก็ โอ้ยหาอาหารให้ช้างนี่ยากแท้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันแล้งฝนฟ้าก็บ่ตก บัดนี้อาหารก็บ่ค่อยมี เพราะว่าช้างหลาย ช้างลงมาจากไอ้ที่ว่า ไปอยู่สวนอยู่บริษัทก็ลงมากันหมด บัดนี้ช้างหลายก็บ่มีอาหาร ลำบากหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีอาหารให้เขากิน แต่ก่อนแก้วตาบ่ได้ผอมแบบนี้เด้นี่ อ้วนตึ๊บเลย อยู่ภูเก็ต อาหารมันหลายเนาะ กลับมาอยู่บ้านกินอาหารก็บ่เพียงพอ อาหารก็มีแต่แข็งๆ อ้อย ต้นหญ้าเนเปีย กินแต่อาหารแข็งหลายเขาก็เจ็บแขวเขาเนาะ เจ็บแขวเจ็บฟันเขา บ่คายกินปานใด บ่คืออาหารอยู่ภูเก็ต มันมีหลากหลายอย่าง เอาไปเลือกได้เลย เราบ่ต้องได้ซื้อเขา ขับรถออกไปก็แม่นได้มาให้เขากินเลย อันนี้โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ซื้อกับซื้อ เงินก็จักสิหาไสดอกเนาะ ยากลำบากกับเงินกับทองนี่แหละ ยุคนี้นำ ยุคโควิดนี่ เพราะไอ้แม่ควานพ่อควานก็เลี้ยงแต่ช้างก็บ่มีรายได้อิหยังเสริมเลย ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้เพราะว่าโควิด แล้วบัดนี้ก็หาไอ้เราต้องมาดูแลเขา ก็บ่มีเวลาที่ว่าสิเฮ็ดอาชีพเสริมอิหยังใดใด ก็คอยเบิ่งเลี้ยงแต่ช้างนี่แหละเนาะจ้าเนาะ เบิ่งแม่แก้วตาเราผอมลงกว่าเก่าเลย สายเดินคือกันเด้นี่ แม่กับลูกเขานี่ สายยางสายยาง ตอนกลางวันก็จะให้เขาอยู่ใต้ร่มไม้ เพราะเขาได้หลบแดดหลบอันนี้แน่ ตอนกลางคืนก็ไปผูกตรงที่มันโล่งเลย ย่านฟ้าฝนตกมา ลางเทื่อก็หาพ่อแม่ควานนอนหลับก็ฝนตกก็บ่รู้เรื่อง ก็มี ก็เลยต้องตอนคืนเราต้องระวังเอาไปไว้ข้างตรงที่โล่งมันก็บ่ร้อนแดดนำเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งสับปะรดเฮามื้อวาน สับปะรดเฮามื้อวานได้มา คุณแม่บ่ทันได้เรียงไว้เลยนี่บ่ทันได้ตั้งไว้ บ่ทันมีเวลาว่าง มัวแต่ยากอยู่ เดี๋ยวว่างๆกลับจากขายอาหารออนไลน์มื้อนี้คุณแม่สิมาเรียง เรียงไว้แล้วก็เอาน้ำมาฉีดใส่ ให้มันชุ่มชื้นให้มันสะอาด เป็นการล้างสารพิษไปในตัวนำ แล้วก็เฮ็ดให้บักนัดเฮามันสดตลอด มันบ่เน่าบ่เสีย ถ้ากองไว้แบบนี้มันจะทับกัน มันจะเน่า กินบ่ได้ดนเนาะจ้าเนาะ แล้วมันก็บ่เป็นผลดีแก่ช้างเฮานำ เฮาเอามาตั้งตั้งตั้งไว้แล้วเราก็ฉีดน้ำ ไอ้ล้างสารพิษล้างสิ่งสกปรกออก กินดีบักคักเด้บัดนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ว่างๆคุณแม่สิมาตั้งไว้ ให้กลับจากขายอาหารออนไลน์ก่อน คุณแม่สิมาตั้งบักนัดไว้ให้น้องจิเหลินกับคุณแม่แก้วตาได้กิน เอาสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะจ้าเนาะ ฝากช่องครอบครัวจิเหลินไว้นำคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แน่เด้อ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้องนำแน่ อู้น้องจิเหลินย่างงอมๆอยู่พุ่น ฝากซอยดันช่องให้น้องนำแน่เด้อ เบิ่งพุ่น ห่มน้องก็บ่มีแล้ว เพราะน้องได้มีห่มมีโรงอยู่นำเขา คุณแม่สิสิฝากเบอร์โทรไว้นำคลิปนี้แหละ ฝากเบอร์โทรไอ้ถ้าว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านใดต้องการพูดคุยเล่นนำคุณแม่ควานกะโทรมาได้เลยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ